Apple แค่ชื่อก็ทำให้นึกถึงดีไซน์ที่สวยงาม เทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และแบรนด์ที่เป็นสัญลักษณ์ของคุณภาพระดับพรีเมียม เป็นเวลาหลายปีที่ Apple เป็นที่รักของตลาดหุ้น เป็นสัญญาณของนวัตกรรมและการเติบโต แต่ในโลกเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง หุ้น Apple ยังคงเป็นการลงทุนที่ชาญฉลาดอยู่หรือไม่ คำตอบก็เหมือนกับเรื่องอื่นๆในโลกการเงิน คือไม่ง่ายอย่างนั้น มันต้องอาศัยการพิจารณาอย่างใกล้ชิดถึงจุดแข็ง ความท้าทาย และศักยภาพในการเติบโตในอนาคตของบริษัท ปฏิเสธไม่ได้ถึงตำแหน่งของ Apple ในตลาด พวกเขาเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลก โดยที่ iPhone Mac และ iPad ครองส่วนแบ่งการตลาดที่สำคัญ ผลิตภัณฑ์ของพวกเขาเป็นที่ต้องการความภักดีต่อแบรนด์ของพวกเขา เป็นที่อิจฉาของใครหลายคน และผลประกอบการทางการเงินของพวกเขาก็แข็งแกร่งอย่างต่อเนื่อง แต่โลกเทคโนโลยีมีการแข่งขันสูง และผลงานในอดีตไม่ได้รับประกันความสำเร็จในอนาคต เพื่อให้เข้าใจอย่างแท้จริงว่าหุ้น Apple เป็นการลงทุนที่ดีหรือไม่ เราจำเป็นต้องเจาะลึกยิ่งขึ้น เราจำเป็นต้องวิเคราะห์ความมุ่งมั่นในนวัตกรรมความภักดีของฐานลูกค้าและความสามารถในการปรับตัวเข้ากับตลาด และความท้าทายใหม่ เราต้องมองข้ามกระแสโฆษณาและพาดหัวข่าว และตรวจสอบปัจจัยพื้นฐานที่จะกำหนดอนาคตของ Apple นี่ไม่ใช่การไล่ล่าหุ้นตัวร้อนแรงตัวต่อไป แต่นี่คือการตัดสินใจอย่างชาญฉลาดเกี่ยวกับความเข้าใจถึงแรงผลักดันของตลาด และการลงทุนด้วยทั้งหัวใจและความรู้สึก ดังนั้นมาวิเคราะห์ตรวจสอบข้อเท็จจริง และดูว่าหุ้น Apple ควรค่าแก่การอยู่ในพอร์ตของคุณหรือไม่ ความสำเร็จของ Apple เชื่อมโยงอย่างแยกไม่ออกกับการแสวงหานวัตกรรมอย่างไม่ลดละ ตั้งแต่ Macintosh เครื่องแรกไปถึง iPhone รุ่นล่าสุด Apple ได้ผลักดันขอบเขตของเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง ดึงดูดผู้บริโภคด้วย ผลิตภัณฑ์ที่ทั้งสวยงามและใช้งานได้จริง ความมุ่งมั่นในนวัตกรรมนี้ ไม่ได้เป็นเพียงการสร้างอุปกรณ์ใหม่ไทยที่สวยงาม แต่เป็นการคาดการณ์และกำหนดอนาคตของการใช้ชีวิต การทำงานและการมีปฏิสัมพันธ์กับโลกของเรา ผลกระทบจากนวัตกรรมของ Apple นั้นไม่อาจปฏิเสธได้ iPhone ปฏิวัติการสื่อสารเคลื่อนที่ iPad กำหนดนิยามใหม่ของคอมพิวเตอร์ พกพา และ Apple Watch นำเทคโนโลยีที่สวมใส่ได้เข้าสู่กระหลัก สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์ แต่เป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมอุปกรณ์ทาอีผสานร่วมเข้ากับชีวิตของเราอย่างกลมกลืน อย่างไรก็ตาม โลกเทคโนโลยีเต็มไปด้วยบริษัท ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นผู้นำด้านวัดการปรับเปลี่ยนแปลงผู้และนวัตกรรม แต่ล้มเหลวในการปรับตัวและพัฒนาในการรักษาตำแหน่ง Apple ต้องสร้างสรรค์นวัตกรรมอย่างต่อเนื่องข้างคาดการณ์ความต้องการของลูกค้าและสร้างผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่แค่การปรับปรุงทีละเล็กทีละน้อย แต่เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเกมอย่างแท้จริง การเปิดตัวผลิตภัณฑ์ล่าสุด เช่นชุดหูฟัง Vision Pro ที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีความจริงเสริม และความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องในชิปซิลิคอนที่ผลิตเอง แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของ Apple ในการผลักดันขีดจำกัดทางเทคโนโลยี อย่างไรก็ตามความท้าทายอยู่ที่การรักษาโมเมนตัมนี้ ในการส่งมอบผลิตภัณฑ์และบริการที่ก้าวล้ำอย่างต่อเนื่องซึ่งพิสูจน์ให้เห็นถึงราคาที่สูงกว่า และรักษาฐานลูกค้าที่ภักดี หนึ่งในทรัพย์สินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ Apple คือฐานลูกค้าที่ภักดีอย่างไม่น่าเชื่อ ผู้ที่ชื่นชอบ Apple ขึ้นชื่อ เรื่องความหลงใหลในแบรนด์ความเต็มใจที่จะยืนต่อแถวเป็นชั่วโมง เพื่อให้ได้ iPhone รุ่นล่าสุด และความเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่ในความสามารถของ Apple ในการส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยม ความภักดีนี้ ไม่ได้สร้างขึ้นจากแบรนด์โฆษณา แต่สร้างขึ้นบนรากฐานของความวางใจ ซึ่งหล่อหลอมจากประสบการณ์เชิงบวกที่ยาวนานกับผลิตภัณฑ์และบริการของ Apple Apple ได้ปลูกฝังความภักดีนี้ โดยการส่งมอบผลิตภัณฑ์คุณภาพสูง อย่างต่อเนื่องโดยให้บริการลูกค้าที่เป็นเลิศ และโดยการสร้างระบบนิเวศที่เชื่อมต่ออุปกรณ์ทั้งหมดเข้าด้วย อันระบบนิเวศนี้ด้วยส่วนต่อประสานผู้ใช้ที่ใช้งานง่ายและคลังแอปและบริการมากมาย ทำให้ผู้บริโภคสามารถอยู่ในโลกของ Apple ได้อย่างง่ายดาย ยิ่งตอกย้ำความภักดีต่อแบรนด์ความภักดีของลูกค้านี้ เป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญสำหรับ Apple เป็นการสร้างรายได้ที่มั่นคง ลดการพึ่งพาแคมเปญการตลาดราคาแพงของบริษัท และทำหน้าที่เป็นกำแพงกั้นทางเข้าที่แข็งแกร่งสำหรับคู่แข่งอย่างไรก็ตาม ความภักดีนี้ไม่ควรถูกมองข้าม ในขณะที่ยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีรายอื่นๆ เช่น Samsung และ Google ยังคงพัฒนาและนำเสนอทางเลือกที่น่าสนใจ Apple ต้องให้เหตุผลที่น่าสนใจแก่ลูกค้าในการอยู่ในระบบนิเวศของตนอย่างต่อเนื่อง การรักษาความภักดีนี้เป็นสิ่งสำคัญยิ่งสำหรับความสำเร็จอย่างต่อเนื่องของ Apple.